โคตรโมโหเลยแม่กระปอนมันทำอะไร โอ้ย เรามาคลายเครียดอารมณ์กันดีกว่านะครับทุกคน โอ้ยเราบ้าอะไรมันก็เต็มเลยหาเพื่อนโอ้จะเราตูดบายเถอะ โคตรบ้าเลย Ask you disco นี่นั่นกิว let's you disco แอกิวแอกิว disco ไอตูดเอ้ยไอตูดเอ้ยมาคุยอะไรกัน Star Bed อะไรอะไม่รู้อะ มันจะเป็นคือ Star Bed อะไรไม่รู้ครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ โอ้ยแล้วใครจะทำอีกโอ้ นิ้วเมื่อยไปหมดแล้วกับการเล่นเนี่ยโอ้ โอ้ย โอ้โน add friend ก็ไม่ใช่ กดออกนั่นแหละใช่ <laughs> โอเค วันนี้ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่า โอเค อย่าลืมกลับมาอีกนะ part ที่สิบหก part ที่สิบแปดอย่าลืมกลับมาอีกนะ ไอ้บ้าเอ้ย ใน part อื่นเว้ย part ที่สิบเก้า สิบ ยี่สิบนั่นแหละเดี๋ยวจะกลับไป กลับมาเพื่อฉลองปสามแล้วก็ปหนึ่งปสอง part นั้นแบบนั้นมันน่าจะนานนะครับเพราะว่า ผมนั้นยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับในตอนนี้ผมก็ จะกลับบ้านไปนอนแล้วนะ มั้งนะครับผม ผมจะกลับบ้านเพื่อไปทำการ ไปเอาตังค์นะครับไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับโอ้โหปิงตั้งเยอะเลยนะครับทุกคน ตั้งเป็นพันเป็นแสนนะครับผมทุกคนนะครับอยากรู้กันใช่ไหมว่าทำไมปิงเขาเป็นพันเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านอะไรของเขานั่นแหละนะครับผมในประเทศไทยเนี่ยแต่ประเทศอื่นเนี่ยครับผมบางทีมันก็เป็นพันนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ก็แนะนำให้ใช้ปิงบูสนะครับแต่ผมไม่ยืนยันให้เพราะว่าผมใช้มันไม่เป็นแล้วผมก็เล่นปกติด้วยนะครับผม เป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปนะครับผม โอ้ห้าชั่วโมง ปิงเป็นได้ไงพอดีเมื่อวานก็เกมบั๊กนะครับ เกมบั๊กเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ครับผมแต่เดี๋ยวผมขอราดน้ำก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ให้มันนานหน่อยให้มันนานหน่อยครับผม มันจะได้ดีมากขึ้นเพราะว่าผมนั้น อยากให้มันนานไง รดน้ำต้นไม้สองครั้งโอ้โหคิดใช้เวลาไปทีนาทีถ้าสิบต้นอ่ะนี่ต้องสิบต้นเลยนะ ถ้าของปราสาทน่าจะหลายต้นเลยนะโอ้โห ขอดูครับที่มีเสียงอีกแล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียงโต๊ะขอโทษ อันนี้ก็หมดไปประมาณเสียแล้วครับไม่รู้สิบอันหรือเปล่านะครับ ผมนับได้สิบอันนะครับสี่ <laughs> เพื่อนไม่ต้องมาเลย สี่บวกหนึ่งสองสาม สี่บวก สี่บวกหนึ่งสอง สิบนั่นแหละนะครับน่าจะสิบนะครับผมเพราะว่าผมนับได้สิบนะครับถ้าถืออยู่เนี่ยถืออยู่ด้วยนะ ในวันนี้ผมแน่ๆว่าน่าจะลงหลายคลิปหน่อยนะประมาณเจ็ดคลิปได้มั้ง ประมาณไม่เยอะมากเลยมันก็น่าจะลงหลาย อันอะหลายคลิปอะ สักห้าหกคลิปหรือว่าสามสองเจ็ดประมาณสักไม่ค่อยมากแต่ว่ามันก็มากอยู่นะครับ ชั่วโมงเลยแหละไม่มีทางที่จะให้มันน้อย กว่านี้ อาจจะได้ยินเสียงอะไรพวกนั้นพวกนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ในซีรีส์นี้ไม่รับประกันความเปอร์เซ็นต์นะครับผม จากเสียงนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย นี่มันห้องนั่งเล่นนะครับผม living room นะครับผมมันเป็นห้อง living room หรือห้องนั่งเล่นนะครับ ใน part นี้ก็คือจะจบโดยการนอนนะครับผมนี่คือตั้งห้านาทีแล้วฮะ เออสมเลยเพราะว่าคลิปนี้ต้องการห้านาทีจะยัดได้ ฮันแน่ เรียบร้อย นั้นเดี๋ยวเรานั้นจะทำการไป มีคนเข้ามาด้วย ใช่ไหมนั่นไงโอ้โหมีคนเข้ามากันเยอะเลย ปิงเยอะมากทำให้กว่าห้องจะเกิดขึ้นตั้งเยอะเลย ใช่ อ่าเรียบร้อยไฮก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขา ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง เอาไว้ คุยกันอะไรแบบนี้แต่ว่ามีแค่ โต๊ะเดียวกันไง วันนี้ฉันจะมา นอนดีกว่า สบายชื่น อึก่อนเนี่ย อึเสร็จแล้วก็ อึก็ล้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็นอนนั่งอาบน้ำต่อบ้าแล้วเลยครับ เราต้องไปนอนเต้ นอนน่ะ เออเอ้ยเดี๋ยวขอแนะนำ บาสบอมพิเศษนี่คือบาสบอมนะครับผม โป้งโป้งโป้ง ไปนอนกันเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน โอ้ยง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน เดี๋ยวขอแถมให้แล้วกันนะครับอีกนิดนึงเฮ้ยเพื่อนตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยแป๊บนึงเลย แป๊บนึงครับขอเคลียร์ละจาก่อนแล้ว เพื่อน ทำไมอ่ะนายถึงหลบหน้าฉันน่ะ นายอ่ะฉันจะบอกให้เลยนะว่านายอ่ะ ทำไมนายสร้างบ้านแบบนี้ล่ะ ก็แง่นะสิฉันสร้างบ้านแบบสไตล์ modern ของฉันเนี่ยค่ะ ว้ายนายเนี่ย นั่งเล่นดีกว่าโอ้ เมฟเป็นยังไงอ่ะโอ้ยผมไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยกันได้นะ นอนหลับไหมโอ้ยง่วงนอน หลับดีกว่าโอเคบ๊ายบาย